ถ่ายแล้วก็ถ่ายเลยอะ จะอยากถ่ายไหม
ได้ปะได้ปะ
กล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยงง
มันมันมันถ้ามันไม่เอาไฟมันจะมันต้องขยับเก้าอี้เข้าไปอ่ะเพราะไม่งั้นมันบีบ
โดนเขาไม่
เดี๋ยวร้ายอ่ะ
เจ๊อะเจ๊ทำร้าย
เอาให้เอาให้ชัวร์นะป๊อปเพราะว่ามันจะล็อกกล้องตายแล้วนะเพราะคนเยอะมาก ไม่ใช่ไงอ่ะเอา เอาเฟรมไม่ได้ไม่ใช่ เอากิ๊กกิ๊กกิ๊กเอากิ๊กพี่แบบเหยียบเข้าอีกเหยียบพี่แบบเขาเหยียบเข้าอีกครับ
ถ่ายอยู่วะ
อ่ะได้ยัง
เราเน้นเราเน้นของกินจ้ะ
เอาอะไรอีก
เน้นปาก
ถ้าดาวติดติดแล้วติดติดแคนฟ้าไง ทีวีเหยียบนะแล้วกล้องกล้องได้ยัง ใกล้ใกล้ ใกล้ทีวีเหยียบไปด้านขวาหน่อย กล้องสองกล้องสองได้ยังจะล็อกล็อกฉาก โอเคนะกล้องสองมันขยับไม่ได้แล้วปิดซ้ายแล้ว โอเค อ่า เอ่อป๊อปป๊อปทีวีได้ยังป๊อป ป๊อปทีวีป๊อป ป๊อปป๊อปป๊อป ทีวีป๊อปมานี่ป๊อป ป๊อปป๊อป ทีวีได้ยังได้แล้วฮะ ว่าไงว่าไง ไปหลังใช่ไหม เอาไงถอยหลังแล้ว จบแล้วจบแล้วปิดแฟนคลับแล้ว เอ่อป๊อปป๊อป จะต้องให้เขานั่งแล้วนะแฟนคลับอ่ะเอาไงสืบกัน ไปจะเอากล้องถอยหลังอีกเหรอ เพราะว่า